สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองสมัครเรียนออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ดูนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากที่เข้ามาในหน้าสมัครเรียนนะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างให้กรอกข้อมูลผู้เรียนนะครับ ให้ผู้เรียนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลครบถ้วนหมดแล้วนะครับ หน้าต่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เลือกประเภทเกียร์ของรถที่เราจะต้องลงเรียนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นเกียร์ออโต้ให้ดูไปก่อนนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงในจุดที่เราจะมาเลือกตารางเรียนกันแล้วนะครับ ว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนได้เป็นวันไหนแล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้างนะครับของวัน โดยเรากำหนดให้เรียนได้แค่วันละ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ครับ ในส่วนของการจองตารางเรียนนะครับ ผู้เรียนจะต้องเลือกจองตารางเรียนให้ครบ ห้า วันนะครับ วันละ สอง ชั่วโมงไปก่อน แล้วสำหรับการจองตารางเรียนนะครับ มันจะไม่สามารถกลับไปเลือกวันย้อนหลังได้นะครับ หากผู้สมัครเรียนนะครับ จองวันที่ เจ็ด ไว้ แล้วถ้าหากกลับไปย้อนจองวันที่ ห้า วันที่ สี่ วันที่ สาม อะไรเงี้ยครับ ในระบบของเว็บไซต์เนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้นะครับ ผู้เรียนจะต้องเลือกวันที่น้อยไปมากเท่านั้นนะครับ แล้วสำหรับการสมัครเรียนในครั้งนี้นะครับ หนึ่ง คอร์สจะมีระยะเวลาให้เรียนจบแค่ สี่สิบห้า วันเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราจองตารางเรียนไปครบ สิบ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดปุ่มยืนยันการจองตารางเรียนทางด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการแจ้งการชำระเงินนะครับ ให้คลิกไปที่รูปเงินตรงขวามือนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับกรอกข้อมูลการชำระเงินของเราไปนะครับ ตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืมแนบไฟล์หลักฐานการโอนเงินมาให้ด้วยนะครับ เท่านี้การจองตารางเรียนก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นอนรอวันเวลาที่จะมาเรียนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือนักเรียนท่านอื่นเขาเข้ามาจองตารางเรียนวันนี้ แล้วก็เวลานี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับไปเลือกวันเวลาใหม่ได้เลยนะครับ